สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 18 ทีมสุดท้าย เดือนมีนาคมนี้จะเดินทางมาถึงนัดที่ 7 และ 8 นะครับก็จะเตะในช่วงแรกก็คือ วันที่ 20 และ 21 ก่อนนะครับนี่คือนัดที่ 7 นะครับส่วนนัดที่ 8 ก็วันที่ 25 ถึงวันที่ 26 นะ ต่อเนื่องกันไปเลยครับผม <coughs> ก็จวนจะได้ทีมที่เข้ารอบอัตโนมัติ6 ทีมเลยนะฮะวิธีการของโซนเอเชียเนี่ยก็คือ มันมีอยู่ 3 สายเนาะรอบ 18 ทีม สายละ 6 ทีมก็เอา1 1 และ 2 นะครับเข้ารอบอัตโนมัติในแต่ละสายก็จะได้ 6 ทีม ส่วนอันดับ 3 และ 4 ของแต่ละสายก็มาเพย์ออฟหาอีก 2 ทีมก็จะได้ 8 ทีม แล้วก็อีก 1 ทีมก็มาเพย์ออฟกันอีก มาตัดสินกันอีกว่าใครจะได้ไปเพย์ออฟกับโซนอเมริกาใต้ โซนแอฟริกาขออภัยโซนแอฟริกาเพื่อหา 8.5 ทีม เพื่อไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยได้แน่ๆนะ8ทีมในตารางเนี้ยในทั้งหมด 18 ทีมได้แน่ๆนะ8ทีมไปเล่นฟุตบอลโลก รอบสุดท้าย ที่อเมริกาเหนือนะครับเม็กซิโกสหรัฐ แล้วก็สหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดานะครับในปีหน้า 2026 นะครับผม เรามาดูนะครับ <coughs> สถานการณ์ตอนนี้เป็นเช่นไรนะครับเอาการแข่งขันก่อนกันแล้วกันนะครับตารางการแข่งขันก่อนใน เดือนมีนาคมที่จะถึงนี้วันที่ 20 และ 21 เนี่ยใครพบกับใครบ้างอ้าวเริ่มสาย C เลยครับออสเตรเลียนะครับจะพบกับอินโดนีเซียนะครับเวลา 16 นาฬิกานะครับที่ประเทศออสเตรเลียนะครับสถานการณ์ของออสเตรเลียก็ยังทรงๆอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับที่ 2 ก็ตามแต่อินโดนีเซียพร้อมแซงได้ทุกเมื่อและตอนนี้ก็ ผลัดใบใหม่อินโดนีเซียเนี่ยเอา ได้โค้ชคนใหม่แล้วก็ น่าจะมีการเสริมทัพนู่นนี่นั่น เยอะแยะ เพื่อที่หวังมากครับที่จะได้เข้าฟุตบอลโลกอย่างต่อเนื่องและ ที่สำคัญนะครับอยากจะอยู่ในอันดับที่ท็อป 50 ของโลกว่าอย่างนั้นนะครับ แพทริกไคเบิร์ตนะครับเป็นคำตอบนะครับที่จะนำพาอินโดนีเซียไปได้ไหม ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับทุกอย่างต้องมีการพิสูจน์และการเดินทาง กลุ่ม C ไปแล้วนะครับกลุ่ม C คู่ที่2นะครับญี่ปุ่นพบกับบาเลนนะครับ เวลา 17.35 ญี่ปุ่นเป็นเจ้าบ้านนะครับ ก็ญี่ปุ่นนี่ไม่ต้องแข่งแล้วมั้งไม่ต้องคัดเลือกหรอกได้ไปอยู่แล้วแหละ16 แต้มนำโด่งเลยนำโด่งเป็นจ่าฝูงเลยของกลุ่มนี้ ส่วนบาห์เรนต้องลุ้นนะครับลองลุ้นสถานการณ์เท่ากันกับ ออสเตรเลียนะครับ6แต้มกับ7แต้มเนี่ยก็ถือว่าเท่ากันอยู่ พร้อมที่จะเบียดเกิดจับพลัดจับผลูบาห์เรนชนะอ้าวทำไงอ่ะ <laughs> ยุ่งเลย ต่อไปนะครับเกาหลีใต้พบกับโอมานในกลุ่ม B นะครับสถานการณ์ของกลุ่มนี้เกาหลีใต้นำเป็นที่1ในสายโอมานเป็นที่4ในสายไม่น่ามีปัญหาครับเกาหลีใต้น่าจะเก็บชัยชนะได้เล่นน่าจะเล่นที่เกาหลีใต้น่าจะไม่พลาดนะครับ ไม่แน่นอนนะครับเกาหลีใต้ เคยเสมอทีมชาติไทยเดินทางไปเสมอที่โซลแล้วนะครับ แบ่งแต้มกันมาเรียบร้อยแล้วแต่ทีมชาติไทยไม่สามารถที่จะหักเหลี่ยมเข้าไปได้แค่นั้นเอง ก็ไม่เป็นไรครับเกาหลีใต้มี14แต้มณขณะนี้นะของกลุ่ม B มาดูกลุ่ม A ครับอิหร่านนะครับ ทีมหัวตารางนะสถานการณ์คล้ายๆกับญี่ปุ่นเลยครับชนะ แทบจะชนะรวดเลยครับเสมอแค่ครั้งเดียวนะครับพบกับ UAE ไม่น่าจะมีปัญหาครับเวลาเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีนึงแต่ว่าคิกออฟกันแน่ๆวันที่20มีนาคมนะครับ กลุ่ม A อีกหนึ่งคู่นะครับอุซเบย์นะครับทีมรองจ่าฝูงพบกับกีร์กีสถานอันนี้เป็นที่เข้าใจได้ อุซเบย์น่าจะเก็บชัยชนะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ไม่ยากพร้อมๆกับอิหร่านนะครับในสายนี้ แต่อย่าลืมว่า UAE นี่เป็นม้ามืดมาอยู่นะครับเป็นม้ามืดมาอยู่เกิดจับพลัดจับผลูมา UAE สามารถเอาชนะอิหร่านได้แล้วก็ยุ่งเลยอะไรประมาณนี้ลุ้นกันมันเลย จอร์แดนนะครับพบกับปาเลสไตน์ในคู่ต่อมานี่คือกลุ่ม B นะครับสถานการณ์ของจอร์แดนยังอยู่ในรอบเพย์ออฟเนี่ยยังอยู่ในโซนเพย์ออฟขออภัยอยู่ในโซนเพย์ออฟส่วนปาเลสไตน์ไม่น่าจะมีลุ้นอะไรนะครับ คู่ต่อไปนะครับของกลุ่ม C ซาอุดิอาระเบียพบกับจีนสูสีครับวิจารณ์ไม่ออกเลย แต่ซาอุน่าจะได้เปรียบเนื่องจากเป็นเจ้าบ้านนะ ตี 1:15 น.นะครับ คู่ต่อไปนะครับอิรักพบกับคูเวตนะครับ ในของกลุ่ม B นะอิรักอยู่เป็นรองแชมป์กลุ่มอยู่นะตอนนี้รองจ่าฝูงอยู่พบกับคูเวตก็ไม่น่าจะพลาดนะครับอิรักไม่น่าจะพลาดนะครับ ตี 1:15 น.และอีกคู่ครับ ตี 1:15 น.เช่นกันนะครับกาตาร์พบกับเกาหลีเหนือนะครับ ก็ดูตามทรงแล้วกาตาร์ไม่น่าพลาดนะ นี่คือทั้งหมดนะครับเตะในระหว่างวันพฤหัสที่20มีนาคมถึงวันศุกร์ที่21มีนาคมนะครับเตะอยู่ช่วง2ช่วงนะครับสามารถดูตามตารางได้เลยนะครับ มาดูตารางคะแนนกันนิดนึง กลุ่ม A นะครับผม ก็อย่างที่ทราบแล้ว อิหร่านนะครับมี16แต้มนำเป็นจ่าฝูงตามด้วยอุซเบย์13แต้ม UAE 10แต้มกาตาร์7แต้มกีร์กิสถาน3แต้มและเกาหลีเหนือแค่2แต้มนะครับ อิหร่านกับอุซเบย์น่าจะผ่าน มาดูโซนกลุ่ม B นะครับเกาหลีใต้14แต้มอิรัก11แต้มจอร์แดน9แต้มโอมาน6แต้มคูเวต4แต้มปาเลสไตน์3แต้มนะครับ กลุ่ม C ครับญี่ปุ่น 16 แต้มนะครับออสเตรเลีย 7 แต้ม อินโดนีเซีย 6 แต้มซาอุ 6 แต้ม บาห์เรน 6 แต้ม และจีน 6 แต้ม โอ้โห มันเลยครับ กลุ่มนี้นี่ก็มันทุกกลุ่มนะฮะติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้ช่วงโค้งสุดท้ายของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 โซนเอเชียแล้วนะครับเพื่อหา 8 ทีมนะครับเพื่อที่จะเข้ารอบอัตโนมัตินะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ